ใน 18 ปีที่ผ่านมาค่ะ อะไรคือสิ่งที่เราประทับใจผู้หญิงคนนี้มากที่สุดเลย
ประทับใจอย่างแรกเลยคือการดูแลเอาใจใส่ สิ่งที่เราเจอมาครั้งแรกที่เรา ยอมจริงๆเลยคือการเอาใจใส่ดูแลตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในคอนโดการดูแลทำความสะอาดดูแล take care เรื่องอาหารการกินทุกๆอย่าง support วันที่เราเหนื่อย มันรู้สึกว่า มันจะมีใครมาดูแลเราได้มากขนาดนี้และจากวันนั้นจนวันนี้ระยะเวลา18ปีทำให้เรารู้สึกได้ว่าเขาก็ยังดูแลเราอยู่ เราก็เลยรู้สึกได้ว่ามันก็คือจริงๆแหละ มันคือคนที่เราต้องรักษาไว้ให้ได้นานที่สุดแล้วก็อีกอย่างหลักก็คือ การดูแลลูก เขาเป็นคนที่โอเคมากครับกับเด็กๆสองคน
ค่ะ
รักเขามาก
เป็นคุณพ่อ ในแนวไหนคะลุงฟลุ๊คเอง
ผมสายลุยๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นลูกผู้ชายสองคนเลยเช้ามาผมจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่เป็นคนไปส่ง แล้วก็ สองคือผมสอนทุกอย่างให้เขา หนึ่งดนตรี กีฬา
อืม
ทุกอย่างคือ ทำให้เขาเรียนรู้ได้เป็นทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วแต่ว่าโตมาเขาจะเลือกแบบไหนให้เขามีพื้นฐานทุกๆด้าน
อืม
ดีกว่าเพราะว่าเราโตเข้าไปเนี่ยเขาจะได้พื้นฐานจะได้เอาพื้นฐานเหล่านี้ไปใช้ได้แล้วเขาจะได้เลือกถูกว่าเขาอยากจะเป็นอะไรทำอะไร
ค่ะ
ตอนนี้ลูกทั้งสองคนอายุเท่าไหร่นะครับ
คนโตอายุ16ครับ
โอ
คน้เล็กกำลังจะ 14ครับเป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้ว พูดถึงลูกแล้วลองมาฟังลูกพูดถึงคุณพ่อบ้างดีกว่า
หืม อะไรวะ
สวัสดีครับผมชื่อโฟนครับลูก้
โอ
ฟลุ๊คไอน้ำครับ
พ่อเป็นคนใจดีครับ เวลามีปัญหาก็เข้ามาช่วยเหลือตลอดครับ
อันนี้คนเล็ก
แต่บางทีก็ดุบ้างเพราะ ชอบ ทำตัวมีปัญหาครับ
ใจดีครับแต่มีบางทีที่ก็มีดุ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดุเท่าไหร่เพราะว่า ค่อนข้างที่จะปล่อยแล้ว
ก็ขอให้พ่อสู้ๆครับกับงานที่จะทำต่อ ก็รักพ่อมากๆครับ
อยากให้ ลดสูบบุหรี่ลงหน่อย แล้วก็ลดเบียร์ลงนิดนึงเบียร์เหล้าลงนิดนึงแล้วก็
ลดเบียร์ลงนิดนึง
อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองครับรักพ่อนะครับ
<laughs> ขี้เขินขี้เขิน จริงคุณพ่อคุณแม่คนไหนเป็นคนที่ดุกว่ากันคะ
คุณแม่ครับจะเฮี้ยบกว่า เรื่องที่ไหนเขาทำผิดพลาดหรือทำไม่ดีเราจะคุยแล้วใครจะเป็นคนเข้าไปคุย
อืม
เธอคุยไหมเธอแข็งนะเดี๋ยวฉันจะอ่อน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วสิ่งที่เราได้ฟังจาก คุณฟลุ๊คผมว่ามันก็เป็น รูปแบบแพตเทิร์นหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะเห็นได้บ่อยสำหรับคนในวงการพี่เข้าใจใช่ไหมฮะตอนไปคอนเสิร์ตมันจะเจออะไรก็เป็นแบบนี้มันมีชื่อเสียงเงินทองเข้ามามันก็จะเจอแบบนี้นะครับเจอ มีครอบครัวที่อาจจะไม่ได้ปิดบังแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะผ่านพ้นแล้วก็ดูแลกันมาได้ แล้วก็ผ่านอุปสรรคใหญ่ๆในหลายๆครั้งมาได้จนถึง18 ปี และเป็น18 ปีที่คิดว่าณวันนี้ลงตัวกันมากมากกว่าในหลายๆช่วงที่ผ่านมาด้วย
ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับเขาเป็นพิเศษไหมคะ
<laughs> ก็ อย่างแรกบอกก็บอกภรรยาก่อนละกันครับก็ขอบคุณมากที่ระยะเวลาทั้งหมด18ปีเนี่ยทำให้เรารู้สึกได้ว่า
ค่ะค่ะ
สิ่งที่ เคยเกิดขึ้น สิ่งที่มันเคยเลวร้ายมาเมื่อก่อนมันอาจจะลบในใจเธอไม่ได้แน่ๆแต่ว่าสัญญาว่าณต่อจากนี้ไปเราจะหาอะไรมาห่อแผลตรงนั้นเอาไว้ให้มิด ก็สัญญาไว้เลยครับแล้วก็บอกน้องๆทั้งสองคนเด็กๆลูกๆด้วยก็เป็นเด็กดีนะครับพ่อรักทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ <laughs>